แม่งแน่นอน แน่นอน <laughs> คือคนเสื้อขาวนี่เป็นคนขึ้นไปด้วยนะ คือแบบไม่มีอะไรเกาะเลยอะแน่นอนมากอะ เพราะว่ามันจะมีคนนึงคอยคุมอยู่ด้านบน อย่างลำนั้นน่ะก็จะมีคนอยู่ด้านบน คือแบบแค่นั่งเฉยๆอะ ไม่ได้แบบมีอะไร เกาะเลยอะ สุดยอดอะ โคตรเก่งอะ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ มาที่หาดป่าตองนะครับ พาน้องมาเล่นน้ำ เอ่อ เล่นอยู่แถวๆนู่น ไม่น่าเชื่อว่าสถานที่นี้นี่เคยโดนสึนามิมานะครับ เพราะว่าคนที่เนี่ยมัน เอ่อ มาเยอะมากนักท่องเที่ยว เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่า น่าจะไม่มีใครจำแล้ว แล้วก็อาจจะลืมไปแล้ว แล้วก็อาจจะไม่สนใจก็ได้นะครับ เพราะ เพราะภัยธรรมชาติมันไม่ได้มีกันบ่อยๆ ที่นี่ พูดถึงก็บรรยากาศใช้ได้ครับ เล่นน้ำนี่ก็น่าจะสนุกน่าดู เพราะว่าคลื่นอย่างแรง เต็มไปด้วยฝรั่งนะครับ อยากขึ้นในไอ้นี่มากเลยอะ บอลลูน บอลลูน ล่ม โดดร่ม โดดร่ม น่าจะสนุก แต่ว่ามันไปกลับแค่แป๊บเดียวเองอะ แต่มันก็น่าจะแพงเลยอะ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับ แค่มาเที่ยวทะเลมาชมทะเลเท่านั้นนะครับ แล้วก็น่าจะกลับไปพักผ่อนแล้ว อู้ ชิวๆยามเย็นที่หาดป่าตองครับ Aek Indy รายงานข่าว ฝรั่งเยอะมากครับแดด ถ้ามา บ่ายกว่านี้อาจจะเห็นฝรั่งนอนอาบแดดเยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่านี่ตอนนี้มันตอนเย็นแล้ว ฝรั่งก็ไม่ค่อยได้อาบแล้ว น่าจะมาเล่นกันซะมากกว่า วันนี้ก็คงลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใน วิดีโอหน้านะครับ ว่าจะไปเที่ยวไหนกันต่อ เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรกันก็ลองติดตามกันดู อ่า สุดยอด ก็อย่าลืมนะครับชีวิตก็มาแล้วเอาไปใช้ซะ บาย
ฝนตกแล้วพอก่อน เดี๋ยวไปกินข้าวพาไปกินข้าว ข้าวหันข้าว เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ มาตอนขึ้นเครื่องเดี๋ยวพรุ่งนี้
อืม